ฟาดมาแล้วพี่น้อง
แล้วเราสั่งแว่นกับมื้อนั้นพอเห็นเพิ่นเราก็เลยสั่งแว่นนำเรา
ใส่ได้ใส่ได้ของข่อยหกพันบ่
เพราะว่าแว่นนี้
ปาด
สามอัน
มันช่วงบ่สวยแล้วก็มันมันอันนี้แล้วมันมัวแห้ง
เออ
ก็เลยเปลี่ยนมันบ่มีสีแหมแต่ว่าเพิ่นว่ามันเปลี่ยนสีได้คือของพ่อก็เลยอยากได้
ใส่มึงดู
ว้าย
ใส่
เออ
ใส่
อุ้ยมันชัดบักคักเลยอ่ะ
เออชัด ฟาด
อุ้ยเห็นลูกของคนมันอยากกันใจเลย
เอากูถามมึงในวันนี้
เฮ้ยสวยแต่ว่า
ถามอีหลีเลยเลย
ฮะ
แต่จักดอก
พอว่าได้จักดอกพอเออข่อยสิบอกให้ฟังข่อยทายหนัง
ถ้าว่าอย่ามาบ่เซิงกันเด้อ
เซิงอยู่แต่ว่าสิบอกให้ฟัง
เออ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 เซิงอยู่เซิงอยู่เอา
บอกให้ฟังก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยว ตื่นเต้นแล้วเนาะดีใจน้ำอาจารย์บาแล้ว
เออ
ค่อยแข็งไหม
อุ้ยกลัวแล้วสิแข็งได้
เดี๋ยว
เฮ็ดจังไหน
นี่พ่อ
เดี๋ยว
มึงเฮ็ดจังไหนขันว่าซั่นบ่
กลัวแล้วสิแข็งได้
นี่ กว่าอาจารย์บาสจะเป็นคนขึ้นมาได้
โอ
มันเป็นจัง้ไดเบียร์ที่แหลกออนไลน์แวะอยู่บ่
เทั้งไหน เทั้งไหนกินยาบำรุงเทั้งหยังเทั้งร่างกายบ่แข็งเทั้งไฟบ่แข็ง
มึงจะไปหาอย่าไปหาแล้วกินแล้วให้เป็นโรคไตอยู่ก็เป็นโรคไตย้อนมึงพุ่นล่ะ
บ่อนที่แรก
เข้มหลายมึงก็ได้หาหลางหาหยังแน่
เขาเจ้าเอิ้นไปถ่ายหนังพอเอ้ยเขาบ่ได้นอนเขาบอกซื่อๆใส่ข่อยยอมรับบ่นี้เถอะพ่อ
เออ
น้ำข่อยก็บ่ได้อาบ
นั่นเราเป็นโรคไตย้อนมึงกูยังมาแล้ว
แขนข่อยก็เขียวพ่อคนอื่นเขาอาบน้ำแต่คนสวยๆเขาเจ้าบ่เลือกเขากล้องแม่
เดี๋ยว เขาก็เลยจีเสียแล้วเขาก็เลยจีเสียกันว่าเราเอาเหรียญไหม
เออ เบาอีหลีแหม
แล้วเราบอกอีหลีนั่นล่ะ
เออเบาอีหลีล่ะ
โอ้ย
อีเบียน้ำบ่อาบสู้มือพี่น้องอาจารย์บาเลยป่วยเป็นโรคไตย้อนว่าอีเบียน้ำบ่อาบพี่น้องขึ้นเอาเออ
เอา เขาเจ้าคือสิน้ำบ่อาบ ตาสั่งเนาะ
เอาเรื่องจริงแหม
เลย
เอาแหวนงามได้ล่ะ
แม่นส่งมันงามๆนี่
เออ
อืม
แม่ไปเห็น
พูดกระจกเท่าพูดอีปากมึง
สีทองอุ้ยพอมันสีทองนะมันสวยจนเห็นไหม
อืม สัตว์
พอหัวอาบน้ำแต่งตัวในชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ข่อยกลับมาแล้วข่อยก็บ่ได้อาบน้ำเด้อพอข่อยยอมรับบอกซื่อซะข่อยนอนเลยข่อยกินข้าวแล้วข่อยนอน
เป็นยัง โอ
ข่อยตื่นมาบ่
้ เซิร์จะเซิร์ตอนไหนใช่
ข่อย ข่อยตั้งนาฬิ
เออเอาตื่นตื่นตอนไหนบ้างนี่
ข่อยตั้งนาฬิกาปลุกไว้เขาบอกว่านัดทุ่มครึ่งมาถ่ายหนัง
ติ เอ
ก็จะพูดจาก
ฉาก
อ
เรื่องเราเนาะตั้งใจ
เออเออเออ
ข่อยนอนรับเลิกคัก
ว่า
เออ
นาฬิกาปลุกข่อยก็บ่ตื่น
ตื่นตื่นตอนไหน
ข่อยมาตื่นในเทอมตอนตีสอง
ตื่นตอนไหน
ตีสองขึ้นมาข่อยตื่นขึ้นมาข่อยข้ามเบิงนะ
เออ
ข่อยเห็นแล้วนอนทั้งเขาก็เลยข้ามเบิงเฮ้อ
โอ
อ่อนแอแล้วอยู่พอเอ้ย
้ เฮ็ดจะได้บัดนี้เฮ็ดจะได้บัดนี้
ข่อยก็นอนทาแล้ว
คือว่าก็แกแอแหละ
นอนทาคนตื่น
เราเราตื่นบ่บ่ทันตื่น
บ่ตื่น
นอนถ่าจักชั่วโมงเปีย
โอ้ยนอนทาสี่ชั่วโมงพุ่น
ตะลิตนมึงเนาะมึงได้ได้ได้ตอนใดฉันมาได้ตอนใด
แต่ตีสองจะมา ได้มาหกโมงเช้า
แข้งขึ้นบ่
เพื่อขันว่าสันขันคือสมสมพักเสียนว่าเคยเห็นบ่
โอ้อาจารย์บาส
ยุ้มมาสันยุ้มคือแมวนี่ล่ะยุ้มเมาแม่พอ
เจ้าโอ้ย มึงมึงเป็นหัวเด้อเบียร์เกลือขึ้นหมดเลยนี่
โอ้
มันเข้ม มันเข้มได้เกลือขึ้นหมดเลยเลย
เออไปแล้วจะเยี่ยวแตก เออ
ว่าเกลือขี้เกลือขึ้นไหมแล้วมัน
เกียร์จะใส่เอ๊ะ
บ่แม่นอัน
ไปแล้วทาครีมมาแม่นเกลือ
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นหน้าเกลือบาดดุงไหม
เขาเสียวหนาหมดจุ่มเลยดิพ่อ
เออบ่แม่นหน้าเกลือบาดดุงเลย
กะจิเข้มโพด
เข้มตัวเนาะจนเป็นโรคไตไหม
โอ้ยนั่น
นี่หน้าตาว่าได้หน้าตาว่า
หน้าตาเราสดชื่น
ไป
เป็นหลุด
ไปหาโค้กมากินในโซเค้กโค้ก
ขึ้นแล้ว เราหายหย่อนเสื่องอีหลีข่อยบอกแล้วแล้วว่าหา
นานกูว่าแล้ว
หาหมอเบียร์ที่หายเลยแล้วบ่ยอมหาเมียนพอแต่ที่แรก
อืม หมอเบียร์ได้เก่งจริงๆ
แม่นเราบอกว่าเราปวดหัว
แต่ว่า แต่ว่าหมอเบียร์ยังแพ้หมอหนุ่ยอยู่เลยหมอหนุ่ยได้ดูดูหมอเบียร์นี่โดนโดนเถื่อ
เออ
โอ้ยหมอเบียร์ตอนนี้ยารักษายานั่นเปิดยังก่อนเปิดคลินิกเริ่มสิเริ่มปิดแล้ว
กินหากเอ็นดูรับนี่จบเกมเลย
โอ้
อาอาจารย์บัตรสรุป
ข่อยบอกเราแล้วว่า
สรุปอะไรก็เป็นโรคไตอีหลีพี่น้องโอ้ย
เราบอกว่าเราหาหมอบอกให้แน่ขืนแล้วว่า
แล้วคนก็ว่าหายเร็วๆนะอาจารย์บาสคนบ่หูผู้คนบ่หูไหม
ข่อยบอกแล้วว่าให้เรา
เออ
หายเร็วๆนะอาจารย์บาสที่ไหนได้แล้วเป็นโรคไตก่อนเบียร์บ่อาบน้ำ
เสื่อง รอบก่อนน่ะเราเป็นจังซี่ล่ะพอ
เป็นอย่างเลยบ่เบียร์
ฮะ
ยังเป็นอย่าง
ฮะ
ยังเป็นอย่าง
บ่ย่ามอาบน้ำนี่ไม่เป็นอย่างแล้วบ่น้ำบ่สระผมสระหยังนี่ไหม
กินกระตือ
เป็นอย่าง
ไม่จะไปใช่ป่ะนี่
ฮะว่าสิไปเหี่ยว
อยู่นี่
อ้าว
ปวดเหี่ยวผมว่า
ลู่หลัวเลยแมันบ่แม
แม่น่
เข้มหน่อยๆเขาทางลู่หลัวเลย
โอ้ยเราบ่คือสิมันเนาะ
เออ
แรงทำปวด
รอบก่อนน่ะเราเป็นจังซี่ล่ะข่อยตัวเราเขารีสอร์ทเราก็หายได้ล่ะพอ
แรงทำปวดขี่รถกัน
หายแต่ตอนนั้นเนาะที่เราขาย
แต่ว่ารอบนี้ข่อยตัวเราเขาบ่ได้
ต้องเสื่องดูดู
เราบ่ยอมไปหาหมอไง
ต้องเสื่องดูดู
นั่นแล้วแต่ว่ารอบนี้เสื่องรอบแรก
ป้าดเกลือเกลือคืนหดเกิบไหม
ขึ้นแล้ว
โลกเป็นโรคไต
อีพอ
เดี๋ยวมันคือจะขึ้นเกือบ
มันเนี่ย มันขืนเต็มเจ้า
นวด
ขาวๆไหมขาวๆ
ห้องเจ้าของกับเบิ่งหน้าเจ้าของเราคือ
ขี้เกลือขึ้น ขี้เกลือขึ้นไหมคอยบอกอะไรอย่าไก่ความเข้มอย่าไปปักไปไก่
โอ้ยผัวพูดเอาหนาหมุนคักแท้
จักตับเบิ่งผู้ดังเลยเต็มเลยเกลือ
ติดหัวผู้ดังปุ่นติ
เดี๋ยวมึงจะไปใส่
ไปเข้าห้องน้ำ
ไปซื้อโค้กมากินเด้ออย่าคืออยากกินโค้กโค้กเย็นๆเด้อใส่น้ำแข็งเด้อ
โคกบ่ โคก อ่าอ่า
ไปไปไป มืดประโยชน์ละ
โคก
แว่นงามบิลี
แม่นเนาะเออเราเห็นงามงาม
เออทักบอกแล้วเนี่ยสวยมาก
ไง
เห็นชัดมากเลยมองเห็นอ่านู่นโค้งเจียมเลยมาสิ
โอ้เดี๋ยวแม่แกบอกว่าถ้ามันออกแดดมันจะเป็นสีดำ
ใช่เนี่ยมันเป็นสีแบบ
แต่ถ้ามันอยู่ในร่มมันก็จะเป็นแบบ
เออคือการ
เอาตีอันเดียวกัน
แม่ เอาเดี๋ยวกันแต่ว่า
จะใช้ตาสันเนี่ย
แต่แต่อันนั้นคือยังใสใสกว่า
ว่าเดี๋ยวพระท่านตากเขาแดดเนาะกูกับบริซัวยืนอยู่แดดเนาะ
อ๋อ อ๋อ บ่บ่มีหม่องถ่ายคลิปก็เลยยืน
แต่ว่ามันสวยเลย
ไปไปเอาโค้กมากินได้ถ่ายอยู่นี่
เอ๊ะ
โค้กเด้อ
มันแค่แบบว่าเสีย
พันหาเด้อคาแว่นท่าน
ใจแล้ว
เขาให้เขาให้เอาเงินสด
ก็ตอนจะได้ของอ่อนแล้ว
เอาพวกเกี่ยวกันนี่แหละเขาให้เอาเงินสดพันหาไหม
สั่งมาตั้ง
โคกเด้อโคกเด้อเย็นเย็นเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับสื่อแว่นมาใหม่ สามอัน ขอบคุณธงฟ้าการแว่นนะครับ สามอันด้วยหกพันนะครับนี่ โอ้ ซื้อว่าย่ำชุกเฉินพี่น้อง ห้อยเบียร์พันหา อันละพันห้าสองอันอันละ สีผมก็สีเขียวนะครับ กิ๊ก คือว่าขับรถเก่งแท้วังเศร้า งัวเอ้ย เขารายงานกูเด้อ โอ้ เขาคือว่าห้องไว้ไว้ถอยหลังบ่เป็น <laughs> เออ คักหลาย อย่าเก่งนะบัดนี้เด้อ ดีตัวรถบ่ติด โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ให้เขาไปซื้อโค้กมากิน มันห่มบ่นี่เดียวนี่ห่มบ่อยู่หั่น มีแต่แนวกินล่ะพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่รถบ่ได้ดอก ฮ้อน เย็นบ่ เย็นบ่ ใครก็อยู่รถอยู่ดอก เอา ปองให้กินน้ำแน่ ใครก็อยู่รถอยู่รถฮ้อนฮ้อนเอา
แม่หน่วยซ้อนมากเลย
อ่ะ มาอ่านไปขับรถอ่ะพอการคลิปหนักครับพี่น้อง